สวัสดีค่ะพี่น้องเออ
กินพร้อมพอนพอนความเมา
สบายดีพี่น้องมาได้กิน
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
เอายายเธอไปนั่งไก่นะ
ข้าวตอนแกงหน้ำ
เก่งหน่อไม้
ยาย
ไม้ตอนบ่าย
ยับเข้ามายาย
มาค่ะ
บ่กินบ่บน
ที่นั่งได้เนี่ยนั่ง
เอาแปะ
กล้วยเก่งหน่อไม้เด้อนี่เดียว
เลยแล้ว
นั่งแรกเขาเขาขอนั่งนั่นนี่ก็ได้อะ
สายยิงหวานเด้ หวาน
สบายด
ไม่กินเหรีอ
กินข้าวพี่น้อง
ไปหาเฮ็ดชอบทำไมเค้กลายอย่างบ่ได้หา
มาหน่อยแม่ไปหาตัวแซ่
เนี่ยบ่ได้บ่ไปให้บ่เอา
โอ้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวน้อยหนึงก็
บริกินหอยคมมาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
หนึ่งมาสู้อีแม่กินบางหนึ่ง
ไปฆ่ามือเฮือนพ่อล่าแล้วกินมาเลยแมันบ่
มาย้ายมา ถึงเลยเฮ้ย
โคกเฮามันบ่มี
มื้อนี้ฉันสิกินค่ะ
บ้ากูว่ามึง
ฉันบ่มีความรักแล้วค่ะ
โอ้ยหอย
กูว่ามึงกินแต่แต่อันเว้ากันอยู่หน้าพ่อล่าพุ่น
อ่ะนะครับมาเทิบไปเนี่ย
บ่เอื้อก็เจ๊คำมันไปเว้าเฮ็ดช่องมือ
เฮ้ย มันหลมอยู่
เขาไปหาไอ้ใส่
มันเลย
เสียจนดาก
อันนี้จง
มันเลยขามพระ
บานเลย
หวานมาข่าว
ไปได้
ช่องมืออะไร
ทางพี่เด้อ
แล้วว่านะสงสัยเราลงภาคทางแดง
บ่เอื้อ มันมีได้ช่องก็ตาไป
มาเด้อวันเด้อ
เออนั่นเนาะบ้าน
เนี่ยไปเข้าไปป่าพุ่นโบราณเลยเพชรยังเนี่ยออกนะ
ทำมาปี
น่ะโคกอันนั้นก็ออกแล้ววะโคกไปหาเอาโง่
เออ ไปแล้วมันตู่ไปเบิ่งได้บ่อนต่อต่อตัวมันหุ่มอีลอย
มันเผาแล้ว
ย้อนหูลอยเหมือน
เอาแม่นบอ
คันคันคันพ่อ
ชาแม่
ไปไปก็ตอดเดี๋ยวมันสไลด์แล้ว
อีเมยไปนะพ่ออีเมยเอาเลย
เดี๋ยวเตะหัง
มันเห็นทางมันเนี่ย
อืม
มันเห็นมันอยู่ในขี้ดินห้างนะเขาโลอยู่
ห้างง่าย
อืม
อีห้ามก็แบบจะเอาง่ายแท้
มองคอยไปนะบอ
เออ
เออ
เดี๋ยวเตะหาง
ง่ายเลย
บอกมาตีเฮ้ย
มัน
หาง่ายง่ายบอก
คันหาอย่าไปทางนั้นเฮ้ยอย่า
เออ
คอยก็บอก
ไปปากทางนั้น
คันผู้ชายเขาก็เอาแล้ว
แล้วเมื่อคอยว่าจะไปชั่วมองกูเห็นทางต่อเราบอกพากันเข้าก็คือ
ใช่ลูกคน มาต่อไทยอีกก็
โทษอันนั้นเลย
แล้วก็ทุกเองมานะก็ไอเป็ดนะไปตอนแรกน้ำไอเป็ดอีกมันโผล่เฮ้ยมันหายเดียว
อืม
เราคนไปเหยียบ
มันหายแล้ว
มันตอดอีร้อยแล้วมันหายแล้ว
ดูแห่งเนาะ แห่งกับอันนั้น
นำพญาเป็ดบ่
โอ้ยมาบ่ได้ฮอดเฮือนชักอยู่เฮือนบ่แตะเฮือนด่านะเฮ้ย
อ่า
จนบ่จะฮอดเฮือนนะกะ
เนาะต่อฉันคอยชี
ไปต่อพีแล้ว
เฮ้ยคันสิเว้าแล้วมันอะมันอาละวาดแล้วเฮ้ย
ฉันคอยชีให้ชีห้องบ่
เป็นอาทิตย์คนนั้นจังได้เช่าหรอ
โอ้
อันนี้ขนาดต่อเรื่องได้ต่อคอยนะ
แล้วแล้วมองมาตอนน่ะเปื่อย
นี่น่ะของเขากันยังเปื่อย
คอยชีจนให้โกโก้
พันเป็นยา
มันเห็นทางในคดี
ต่อพอต่อแต่หัวฮึ
โอ้
บอไปหาเห็ดมันมีแต่ปลาเตี้ยนะเขาก็ลอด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 
ฮึ ที่บ่อยให้
มันโหกเลย
ปั๊บแล่นยาวเลยแล่นพอแตนหันเละหันหลังมาวือวืออยู่
บ่ได้โหกเลยจะเขาเฮ้ย
เดี๋ยวนี้นะต่อแต่นตอดรีบเมื่อนั้นก็ไปหาเฮ็ดกับแต่นตอดเป็นแป่นอยู่
ให้ดีเลย
มาไหมคะ
แต่นะก็ลายพอแตนระวัง
ค่อยไปได้หาเห็ดนะ
ชุดหนึ่งบุกินบอก
มนไปแล้ว
พอจังว่ามันตอดเขาจากหันเขาก็บอกเขาได้ดอนนั้น
มวย แม่มึงให้ไปน้ำนาง
แต่ว่าจากห้างมันได้ใส่บ่เห็นเลยมือไปมื้อน่ะ
คันต่อตอดนะคอยเคยมันตอดแห้งแล้วมันเป็นหัวคือหัวซิวนี่แบบนั้นน่ะ
แค่นั้น เธออยู่มันอยู่ในขี้ดินอีร้อยไปโคมห้างมัน ก็มันจะนำลายนี่
ใกล้ขึ้น
มันไปก็ผ่าน
เอาไปกับนางอันนี้เด้ก็ใจบุญ
ไปก็พออำลาเลย
ดีไปต่อเยอะบุญเนาะ
ไปบ่ฮะ
เอาคน
ฮะให้ไปกันแล้ว
คนมันนั่นไปลายเลยเนาะ
จึงโทรให้อัน ให้ผัวไปเอาอยู่ป้าขับรถง่ายไป
ไปกวนมันน่ะเนาะ
มันชองโมงกว่า
ตอดร้านที่ไหน
กวนให้มันมาต่อยเนาะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
จังงานก็ว่าบอกว่ามึงสิขับรถไปใจไปเอาอันแล้วล้อจอดจอดอยู่ป้าแม่แม่ว่าขับรถง่ายไปเอากันอยู่ผู้ใด
อร่อย
อืม
ผู้แดงผู้ดำ
มันตอนใส่มันในหนาบ่
ใส่แล้ว
นักแขน
บดน้ำมือ
เบิดแถว
ใช่อยู่
น้ำก้นน้ำมือบนย่าง
พาแถวอันนี้นี่
ปลาหลาย
ถ้า
นี่
แม่
ตอนหน้าเนี่ยเขาสีบวมเลย
อืม
ไปโคบมังมาเลยจนพาตะแพงนะเฮ้ย
เอาจนเปื่อย
เดี๋ยวขาเลยเหรอ
มันได้
ไปกันหน่อย
มันลายมือเพราะว่าเปื่อยไป
ไปทางแรงว่า
มา
เลยเนาะ
แม่
มามามา
เลี้ยงงัว
ที่ละวัน
เออมาร่างกายไอ้ไอ้น่าจะพ้นสินะมันนี้มันเป็นเลซี่
จานเข้าเอาแล้ว
ไม่ได้เนี้ยของกินบ่เบิดได้ยาน
จานเข้าด้วยกัน
จังแล้วเหรอตังมา
ตาข้าเจ้าเหรอ
อืม
ข้างให้เจ้านะ
จะข้าวเหนียวมันแข็ง
วันนี้ไปกินนะ แข็งแล้ว
บ่บ่
พออุ่นพอแห้งแล้ว
พี่น้องไปเที่ยวไรเมื่อคิดฮอดแกงหน่อไม้แกงแกงอยู่ไสก็บ่คือแกงบ้านเฮาเด้
บายดีเด้อ
แม่นนะ
ป่าเด้ออยู่พี่เด้อจ้าไปกัน
แทบมันเคยมาหาเนาะว่าเลย
อาหารเหนือแห่งกินบ่เป็นจักแม่นอีหยัง ของเฮาบ่เคยกินนั่นน่ะเนาะ
คือกันกะฮะเขาเจ้ามาหาเฮาเนาะ
เขาเจ้ากินบ่ได้อืม
เขาเจ้ากินน้ำบ่เป็นเกินเนาะ
คืออันชุ่มเข้าเจ้าผมไปเที่ยวเวียดนะแห้งเขาเจะว่ากินได้แต่กระปุ้น
คนนั้นไปซีมอันป่นป่นอหยังตะไคร่น้ำบ่มันเป็นผงเขียวๆอะนะเขาให้ซีมกับซีม
ผู้ผมมัก อืม
ทำบกลาซิม
ได้ปะ
แล้วเข้าเจ้าก็กินกับข้าวเหนียวนี่
แค่แค่แค่มันนะ
อืม
แต่ถ้าไปเที่ยวไทยกินเบิด
แม่นอาหารอินเดียเฮาเคยกินทั้งพุ่นแหละ
บ่แต่ว่าอาหารไทยแบบเฮากินในเบิร์ดเด้อ ผัดแกงทอดกินในเบิร์ดมันกับรสชาติเดียวๆเนาะ
อืม หรือว่าเฮามันเคยกินแหละอาหารไทยอืม
อีกอย่างเราเคยไปญี่ปุ่นไหม
อันนี้เป็นอาหารแบบทางเหนือ
อาหารพื้นเมืองลาวเฮาแต่ละภาคครับยังบ่เคยกินนะ
แกง
บ่คือกัน
อาจจะคือกันก็
เออ
นั่นแหละ
อาหารภาคเหนือทั้งเหนือไทยเลยเนาะ
แกง อืม
คล้ายๆกันเนาะ
ผมเห็นติแกงทำไมไทยชุลินน่ะใช่พระอีตู้กับขี้มินขึ้นโอ้ยกินบ่ลงมันเหม็น
ปักเซก็คือกันเนาะแม่ ตอนเขาลงปักเซเดี๋ยวเขาเกียงเนาะใหม่นะ
ทางคนกัน อืม
แซ่บไปแซ่บมัน
โนหนึ่งนะพานสามผ่าน
คนไทยเขาใช้ใบทู่ได้แกงหน่อไม้นะ
ใส่ผักอีตูใส่หัวซิงไข่
เขาแกงนะเขาบ่ได้ซับหรือว่าทุบเอาคือเฮา
อืม
แกงพานนี่ใหญ่นะ
ผ้าเอาไว้เข้าผ้าครึ่ง
หาซ้ำช่องนี้ช่องนี้นี่เขาเฮ็ดนะ
เนาะ มกหน่อใหม่ก็ใส่กะทิ
เอาคือพอแนงๆไปกินแล้วลงมาอยู่ใหม่ๆน่ะตำบักหุ่งแล้วเราฟานเอาอืมตำบักหุ่งเวียง
เอาตำมะฮุงอันหลวงพระบางกับผ่านนั่นกันแล้ว
อืม
เขาผ่านยาวๆอันนี้ปาดยาวๆเป็นเส้นนี้ใหญ่ๆ
แม่
มันก็เขาเรื่องของยังเหรอ
กัดกินแล้วเนาะ
แซ่บของเขา
ก็แซ่บเลย
จับขึ้นมาเส้นหนึ่งก็กัดกิน
ก็ตำใส่น้ำปูเนาะ
ตำพริกน้ำปูนบ่
แต่มังฮูแซ่บลงมาบาง
อาหารเหนือก็คล้ายคืออาหารเหนือไทยอ่ะ
แนะนำอยู่จันทร์กวงซี
วี่ต่อแกนะบุญ
เขาจะเอาตำใส่น้ำปู
ว่าเนื้อลาวเนื้อลาวก็คือกันกับเนื้อไทยเนาะ
แม่นๆคล้ายๆกัน
แต่ละภาคก็เว้ากับเพื่อนเด้
แต่พอเคยกินเท่านึงนะน้ำ
ทางหลวงพระบางเขาก็ว่าบ่คือเฮาเว้าแบบ
พริกน้ำปูนะเคยกินเท่านึง
จักเว้าได้ดอกมันก็ออกแบบ
หรือว่าผู้ไทยกับผู้ไทย
สำเนียงไผสำเนียงมัน
คนละภาษาเลย
หรือว่าผู้ไทยกับผู้แม่นไทยเนาะหรือว่าช่วยกับผู้แม่นช่วยเนาะ
อยากออกแบบได้ยังวะ
เอ้า
ฮ้อน
แต่ว่า
มันยังห้อย
ทางเฮาเนี่ยมันออกว่าวแนว
ทั้งห่อนแกงหน่อไม้ทั้งห่อนเอ้าฝนตกก็ห่อนเนาะ
ภาคอีสาน
แต่ไม่ห้อยเลย
เขาก็ฮ้อน โอ้ยกินพวกฮ้อนทอดพวกเมา
นางโทนางโทได้อยู่
อยู่ใช่
เออแกงแม่งฉันบอกบ่มากน้อย
เจ้าหญ้าไปเลยเลย
คือมันแบบ
เมืองหลวง
เป็นอย่างกรอบแกลบ
มื้อนี้คือบ่เห็น
ไปเลยเลย
บ่เห็นเอื้อรวยออกมา
บ่ได้เออแล้วบ่ได้เมืองมื้อเช้ามื้อคืนนี่เรานอนอยู่พี่
อัน เตรียมเครื่องสิพาไปกรุงเทพ
เออเฉพาะจังหวะเห็นแล้วเห็น
วนขัวจิรออุ่นจิรอ
ไผ่อย่ารวย
เออ
ผากให้ไผอีก
กลัวแล้วรู้นะ
ข้าวไปง่ายเลยว่า
ขอสั่งซื้อเลยสั่งซื้อจิรอซื้อเฮ็ด
เขาจ้างเอาให้ยืนจองทง
อืม
เราโทรออกมาว่าจะได้อีก
มันก็หอนอนอยู่เชียงหกอากาศ
ทงละร้อย
ได้
มัน
เย็น
อีกห้า
มันเป็นเทงน้อยๆมันลองต้องแต่งของขอนั้นบ่เป็น
ห้าทุ่งเหรอวะ
ไปเลยได้
อารุเอออันป้าเขาโทรมา
พอแจ้งก็ได้แต่ช่องทุ่งมาให้ว่าเอาบ่ได้มันแข็งคุณน่ะไปหาเฮ็ด
อ่ะ
อ่าฮอด
เมียนให้พี่น้องจะน้อยพี่น้องมาหยามนี่
เป็นตาตาแล้วก็อีผู้ห้อยแล้วก็ได้
กับมันฮอด
ห้องตาตาคือ
หาใหม่เด้อ
สดน้ำมันมันฮอด
อื้อหือ
แม่เจียมเราเป็นคนหยาดความสูงอยู่บ่
ฮะ
เป็นเป็นคนหยาดความสูงอยู่
ได้
สุดๆเลยแหละ
จานแห้งยาก
ท่านคิดว่าบ่ยานให้เราไปโดดอะไรแล้วเบากี้
โอ้ยเย็นหัวใจไว้นะ
เออ
ให้คือไปทีนั่งจ้อยลงนะบ่โตนจักเทื่อเฮ้ย
เจ้าเอื่อย
จุกพระลงไปแน่ทวนเลย
ไม่ใช่คือดันจุกๆหน่อยเนี่ย
น้ำเขาบริตื้นๆเลยเลิกแต่บ่ฮู้จักเม็ดแต่ว่าคาบ่ถึง
แนมขึ้นไปนะคือยังต่ำๆแต่ว่าขึ้นไปประมาณ
มุดลงไปมันก็คาบ่ถึง
ตามนั้นนี่
สี่หาเมตรบน
เห็นว่าเขาเล่นในนั่นน่ะน้ำมันเลิกแต่
บรวมนะ
โดนบะ
ดีแต่ใส่เสื้อสิ
ไหว
กระโดดบะ
หัวใจเขาอยากไหว
แต่ว่าฝรั่งน่ะเก่งเด้อตัวนี้หน่อยจำกระทำนี่ลอยน้ำสุดยอดเลย
ว้าย
อืม
โดดลงมาเนี่ยเขาลอยแบบจอยๆเซยแบบ
ขอบคุณ
นิ่งๆเลยนะแบบบ่ได้ดิ้นรนแบบ
พ่อแม่เขาสอนลอยน้ำแต่น้อย
โอ้ยฝรั่งเขาเก่งเขาอันนั้นลอยน้ำเต็มน้อยๆพู
เขาเก่ง
อ่ะ
อืมเขาจะหัดได้
โดดลงมาลอยแบบเฉยๆแบบ
ให้มันไปได้
มีแต่ซูมาเลยจุ่มลงไปเลยบลึมบลึมบลึม
เอาหนาลง ยิงวันเอาหนาลง
ต้องใส่เสื้อชีพ
แป๊บแล้วปุ๊บ
บางคนแบบว่าอันไปเนี่ยนี่เลยสิเขาเคยลอยอยู่ไปทั้งยืนเฮ็ดมันมีแต่ควักไป
อืม
ที่เขาเอา
บ่ได้นั่นได้บ่ได้ค่ะ
เอาเสื้อผูกไว้น่ะบ่
ก็ว่าบ่ย่านอยู่ความสูงน่ะขึ้นต้นไม้น่ะ
กระโดดน่ะ
มีหลายแบบ
บ่ย่าน บาดไปเจออันสจิกี้สลิงน่ะป้าเขาว่าน่ะหัวใจน่ะเต้นตุ๊บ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 เลย
บ่อันเขาว่า
ขี่สลิงบ่เป็นตาย่านเพราะเขาโดดน้ำ
มันมัน มันคนละสไตล์แบบที่ลิงมันสูงแต่มันก็นิ่งคือเก่ามันแค่ไป
อื้อ
แต่ว่าการโดดเนี่ยมันลงไปจริงๆแล้วมันต้องโดดแบบ
มันแว่มแบบ
นะ
คล้ายๆคือขาตัวตายใช่ไหม
แม่นความรู้สึกก็แม่นตก
เนาะ
บ่ไหว
เหว
รู้สึก
บ่กล้าดอกคนน่ะ
ก่อนบกล้าอย่าโยกโยกลงแน่โยกลงแน่โยกก็อย่าพาวอย่าพาวบอกเขาโยกแล้วก็จะโดดได้
เอายัง เอายังคือกันคนใหญ่อะนะเราทายว่าอันโดดกี่เที่ยวแล้วหนูถามว่าเพิ่งครั้งแรกนะโดดเลยโดดเลยกันมันยาน
มันจังเม็ดนะ
ได้ยินแต่เสียงเพื่อเพิ่นจะโจะเลย
จักเม็ด มันจักเม็ด
บ่หิบลงมาแต่ผู้เพราะว่าเสียงไผ
ไอ้บอนบอนบอนขึ้นไปนะประมาณ
บ่โดด
คือเสียงคนเฮาโตนน้ำเลย
สี่ห้าเมตรนะเนาะ
ฮะ
บรวมนับ ความสูง
ก็สูงกว่าลังคาอีก
ความสูงนะประมาณสี่ห้าเมตร
แต่แนมขึ้นน่ะบ่ได้สูงแต่พอเราขึ้นไปแล้วแนมลงมาจริงปิ้ง
สูง ต้นไม้ต้นนั้นน่ะเขาเห็นหาง
กระเดียมาล่ามันสิกล้าโดดจู
อืมโอ้ย
ต้นยางมันยังโดดได้ เออเสื้อมันอยู่กับมาลาแต่กบ
เออปีนี้บ่ได้ไปอาบ
ขึ้นกก
โบ
น้ำต้นยางบ่คะ
ไม้ คนเคยขึ้นกกไม้กกตอกแล้ว
น้ำมันเป็นน้ำธรรมชาติแบบเคี้ยวแบบ
เขาไปลองบนแหละ
ได้หัวใจว่าตายก่อนไม่แบบโดดลงบ่ฮอดอันนั้นใจขาดอยู่กลางอัน
อืมใส่ชูสีบได้มันกับอันนั้นกันมา
น้ำซอกก่อน
อืมได้ใจว่าตาย
จากโหนสลิงอะเนาะใจที่ว่าไอ้บ่อนกลางสลิง
กระโดดนะมันโหนได้แต่ว่าคันกระโดดน่ะมันยาก
แต่ว่า ขึ้นอันจุกๆแล้วก็เลี้ยวลงมาข้างล่างก็ยังเหมือนตีนยากเลย
เออความ ความความรู้สึกเป็นแบบนั้นแล้ว
อุ้ยยาย
ไปว่าอย่าง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ทับจ้อยเพิ่นไปซื้อยาอหยังเอาไปซื้ออยู่คลินิกมา
แม่มันให้ไปน้ำลัง
เจ็บท้อง
เจ็บท้องมันบ่เคยเข้าในเมือง
ก็เลยหัว ไปเขาคลินิกมา
ก็ถามมาซื้อคนมาซื้อให้หมา
เราไล่แต่นั่งจ้อยนะอันที่เพิ่นนะ
ก็ห้านขายยา
เป็นหายนางจ้อย
จะขายยาให้ ขายยามา
นั่งกันเย็นได้ก็อย่างนั้นเก่าเลยนะเนาะ
อืม
ไปแบบอันนั้น
มันเธออ่านกับบ่เป็นว่า
ไปคือใส่นะจ้ะ
เราไปกับไปกับเมียบดาว
อืม
ง่างเลยเจ็บท้อง
เธอน่ะแหล้วเจ็บท้องเองเธอ
อืม
ถ้าพี่ได้ว่าเอิญอันแม่น้องเทนแล้วช่วงเมื่อยเมื่อย
นะ เขาถามตื่นมามีแต่ไหวบ่ไหวบ่มีแต่ไหวอยู่จ้ะ
อืม
จะไหวบ่ไหวบ่มีบอก
กินข้าวก็นั่งบอกขึ้นฮอดยอดเจ้า
ไว้ไว้อยู่จ้ะละ
ไปเศร้างามงามๆเรื่อง
อะไร
เพิ่นไปกินเบียร์มานะเขาด่าว่าไฟสิไปต่อ ไปค่ะ
ไว้อะได้ตลอด
แล้วเพิ่นก็ไปนอนในหลังรถบัดมาฮอดบอลอยู่เพิ่นสลบมาแล้วไปค่ะหัวจะเป็นตายแบบแนมเห็นหลาเรายังไงก็ยังคิดเห็น ไปค่ะเดี๋ยว
แล้วก็ต้องเอาสูเอาสูตรหน้ามันนี่เอาไปได้ก็ไปค่ะ
ที่แท้น่ะไปสิบ่รอดแล้ว
แต่ยังหัว
โอ้แต่ว่านางแต่ว่านางไปเต้นในผับนางได้ติปกว่าเด้อ
ย่างจนสิบ่อยากออกห้อย อืม
แบบเขาจ้างแบบคนไทยนะเขามาเที่ยวลาวหลายแล้วก็ก็ไปกินแม่นผับแน่นั้น
อืมสมหอสบัน
ในบางเวียงค่ะเนาะ
จะเปิดพัดลมใส่ดิ
ของคนมีผู้ใดสิเต็ดแห้งคือชุมเพิ่น
นี่แต่ซองนางเพื่อนเต้นย่องย่องย่องเขาเลยจ้างว่าขึ้นเวทีให้แสนหนึ่งใช่
อืม
ขึ้นที่ต้นน้ำมานะคือเต้นอยู่ในอันนั้นซะก่อน
บ้า นายขึ้นเลยแล้วบ่
นั่นก็ขึ้นแล้ว
นางเอื้อยเพิ่นนะ
เมื่อหันนางเต้นอยู่สองคน
เปิดพัดลมเลย
บ่แม่นเจะคลองห้านเลยแขกอะไรจ้าง
อืม
เจ้าบ่เคยเห็นเลยเนาะเขาบ่ได้เต็ดแห้งปานไหนมีแต่พวกนั้นแหละบุ่มลง
น้องเต้นมาราธอน
บ่แม่นโลโซ เขาก็เลยจ้าง
ใครใครเย็นเย็นเลยตกแกนอยู่เนาะ
แม่นอยู่
อื้อหือยายสีเอวพอดีแล้ว
ไปไม่ไอ้าย ไปจะไปเป็นอัน
เอวแข็งเกเร
เอวดีแล้ว
ไปเป็นแดนเซอร์อยู่วังเวียงไป
พอเต้นได้แต่ท่าโหดๆมือ ท่าพิ้วๆก็เต้นไปได้แล้ว
เอาแบบ
เวลาเต้นแล้วมิแต่อยากออกแมนๆจะเป็นอย่างจะกวนตีน จังน้อย
อืม
มันเหาะ
ฮ้อนเด้ฮ้อนอ้าวพี่น้องเอ้ย
เปิดพัดลม
อ้าวเลย
ฝนตกพอที่มันนั่นแหละพอดีฮอด
ตกยี่สิบสามถ้าตกกันไหมเนี่ย
ดีลงอื่นทำไปติดแล้วเนาะ
มันโตะแบบโตะบ่แห้ง
ดีคอยปีเปิดไปก็เป็นคือเก่าอยู่
เอาจ้ะ
บ่ค่อยนะ
เป็นอะไรวะ
เจ้าบ่เป็นเจ้าไปเฮ็ดในหามันไปเปิดแน่อันนั้นมันนั่น
โคมนะ
เอาในโคม เจ้าไปปิดแน่นี่ก็ได้แน่ปิดแน่สตูดิโอปิดแล้วก็ปิดปิดการสั่งรายได้แล้วก็ไปเปิดในโคมแล้วตะกี้เราก็เฮ็ดบ่เป็นไปถาม
เออเขาก็
ไปละ
นะกลัวยำเออมันสิเปิด แต่ว่าไปไปไปเฮ็ดอันนี้นะมันเปิดให้
อืม
ว่าอะไรว่าอะไรเนี่ย
เออเออแล้วตัวมึงเปิดเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
ให้น่ากินเนอะ
โอ้ยแต่แถวอูน่ะเด็กกับพระท่านได้กิน
อยู่กระติกน้ำเย็นอยู่จังเลยผมนี่ห้ามไปเบิ่งน้ำเย็นดูฮะ
นั่งดูนะอยู่ก็
มีน้ำเย็นอยู่ตู้
ไปไปเอาฮะ
บ่
ไอ้เจ้าลงเอาน้ำเย็นนะลูก
ดีนะ คำบอกไปเอาอีก
คนหูกระแพงเอาช่องตุ๊กนี่ไป
เฮ้ยมึงจะพากูไปป้าบ่
ไงแล้วอะ
ไปบ่
แม่มันสามโมงเลยบ่
มึงบอกว่าจะพาไปป้า
จะจะโมงแล้ว
ข้ามได้
คนนำโอนสีมาเด้อ
ไอ้ฝนตกมันเปียกมัน
ไป ไปดอนนะจะไปหาข่าวอีกดอนนะให้โจ
โอ้ยอย่าไปอย่าไปมันยังมือแรงมันมืดไว้เขาป่านะ
เนาะมันบ่เห็นหง
สอง
คุมผ้าคุมคนนั่นนี่ห่างบ่ไปค่ะ
ต่อสิไล่บ่
จักแหละ
ไปบ่จักดอนเด้อ
บ้านนั้น
เออ
หนี้ตายยันนั่งไว้ก่อนหมู่อยู่อ่า
กันโหกเลยจะเข้า โหกแห้งเลยจะเข้าโลด
สิว่าแต่นะ สิว่าแต่นางอันยันนี้บ่ทันบ่จักว่าแล่นนำหลังนั่ง
แล่นก้อนมาจากเนาะ
เออ
ยันนั่งไปก่อนหมู่อยู่
โอ้ถ้วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ตอนป้าบก็แล่นจันเลย แล่นหลังนี่แต่บึ้งบึ้งบึ้งโอ้ยแม่ต่อแล่นเลย
เฮ้ยมันสไลด์หรือบ่ไปฮอดทางมันก็มา คือใช่ไหมมันมัน
เออ
มันได้ยินเสียง
ชุลมุนอยู่
ม
แล้วมัน
แถวดอนนะโลด
มันได้ยินเสียง
มันกินนะ
มันได้ยินเสียงคนแล้วเดะ
เออ
มันห่วงคล้ายๆ
มันห้า
เพราะ
คืออัน
มันสิรอดมันหายแล้วมันหลาย
ว่าอัน
อีหยังมันห่วงลูกนะครับ
เทื่อ
แม่น เพราะว่าอันคนกวนมันหลายแล้วมันแนวนั้นได้ต่อเนาะ
บ่เป็นหยังซุมเจ้าต้องเอาสินะเด็ติดใส่หมวกใส่หยังไปมันบ่ตอดดอก
โอ้
ได้แนวแขวน
โอ้ยมันแฮกสิเล่นมันแฮกสิบินนำหลังอู้ๆบ่จัก
ไปหรือว่ามันจะพามาเอา
มันจะมากินเนาะ
โอ้
ไปก็ต้องคุยกันกันก่อนเจ้าจะตอบไปเด้อเขาจะเอาจริงนะ
เอาใส่ชุด PPE ไปติฉันมีได้
ของซ่อนบ่
ใส่เนี่ยสุด
อืมถือของต้อนมาปั่นล็อกเกอร์
คนหนึ่งก็ใส่ชุด PPE ไปละกัน ถือซีนไว้ให้มันมาหุ่ม
คำคำบเสียใช่ไหมสาว
ไปแม่นักข่าวเขาจะอยากโบท็อก
อีกสามคนก็ไปหาเห็ด
คำบเสียใช่ไหมสาวสิเด้อสิเด้อพี่เด้อสิเด้อ
คันเดอร์อยากโบท็อก
มึงอย่ามาหากูเด้อ
เนาะ
แต่เขามาไว้ช่องห้างชามห้างนี่เขามาหอยนี่
ไปเติมเต็ม
มือน่ะก็ใส่คอยตัวนี้ จากที่หลอดเนี่ยบ่ได้ยังเอายังงุ้มก็บ่อยู่นี่
ที่นี่นะตอละหลาย
เออ
นี่ห้างต่อนี่
เอ้ยหน้าน่ะก็อ่านเห็นจองจำห้าง
รำคาญเนาะ
เอ้ยเฮือนโอลีก็มีเฮือนหลังนี่ก็มี
กินข้าวก็ วนอยู่แถวอันพาข้าวน่ะแหม
มันยุ่มแต่เฮือนหลังเดียวนี่
โอ้
กินบ่ได้บ่ทิพย์
มันแล้วมาตอดแค่มือน่ะ
แกงหน่อไม้นี่กินบ่ได้บ่
บัดนั้นน่ะคนในบ้านน่ะเขาเจ้านั่นไปเห็นห้างมาแล้วก็เอามาเลี้ยง
นั่นแหละ
แม่เจ้าไปสายเอ๊ะ
แม่มัน
เรื่องมีเรื่องต่อบัดนี้
ก็แซ่บไปได้เยอะ
อยู่เฮือนเลี้ยงงัวบ่
อู้
มันเลี้ยงงัว
เขาเคยกินแล้วกับอามาลา
แกงซอก็แซ่บ
ใส่น้ำมันสุก
เกะใช่ไหมสุกแสบก็ดอก
แม่น
เออแม่น
กูได้ยินแต่ยามลาว่าแกงฉันไม่สุก
ยังว่าไปเห็นต่อยเหนือเราบ่กล้ากิน
ปวดไป
ตัวซ้ำนิ้ว
ไปเลย
นางก็บด
ก้อยนี่นะ
เองลงมือใหญ่เลยแหละ
บอกมันกันหนุ่ย
แพงเหรอ
คือบ่ซื้อมาแน่
ต่อคมมันจะมันเป็น
โต้
บริษัท
ตัวใหญ่
ต่อคุ้ม
คุ้มนะคะแม่
เออ
มันอันนางมันใหญ่ได้โต
เด้ เมื่อถ้าแตะมาขายให้นางน่ะก็ต่อ
บ่เคยเห็นต่อคุมจักเทื่อ
อาหาร
คุ้มแต่
แต่
ป่านาง
นางมันใหญ่พอดีก็เอง
ป้าแต่เอามาขายมือน่ะก็ยังไง
โอ้ต่อคุ้มอะไรนะ
ดอกคุ้ม
ต่อคมมันเป็นใหญ่กว่าต่อให้
เด็กร้อยซื้อมาว่านเขาต่อห้างอันนี้น้อย
โอ้มันน้อย
บ่ต่อคุ้มมันอยู่ทางเหนือมันบ่ได้คือทางเฮาเลย
อืม
แม่น
เออมันจะ
มันใหญ่มันยาวไง
คล้ายๆคือกบอ่ากบภูเขากบนี่เนี่ยตัวใหญ่เนาะตัวห้าวอหย่าง
โอ้แต่แม่นแล้วมันจะติดตามทางเฮาอยู่
เหลืองอำตึก
มันต่างเลย
ต่างอะไรอย่าง
กบถ่วงกบกบนะบ่ถ่วงกบกบนะให้หน้านะตัวใหญ่
เออ
เขาเอามาผัดเอง
บ่
โอ้ยอิ่มค่ะ
พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิฝากภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์
ตายมันกินกับบ่เบิด
นี่ก็มาฝากท้องแกงหน่อไม้ฝีมือ
กดติดตามเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าเลยเด้อค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
คนที่ลุยนะคะ
แกงหน่อไม้ซิมึก
ขอบคุณอร่อยแซ่บนัว
แซ่บแซ่บค่ะมื้อนี้ไปแล้วจ้า
หลายคนชุนไป
สวัสดีค่ะ
บ่แซ่บได้บ่ายสองบ่ายสาม
คันว่าแซ่